Your arm is closed. Too much. Yeah. Too much. Too much. ชอบมาก Yeah. ค่ะ รู้สึกใกล้ชิดกับทุกคนมากขึ้น เห็นหน้าทุกคนชัดมากขึ้นนะคะเห็นเป็นไงบ้างยังสนุกกับพวกเราอยู่ไหม
How did you like our Blackpink Sunbaenim cover song? Yeah! Let me hear you scream if you loved it!
คือทุกคนหนูมีข่าวร้ายมาบอก
ใช่นะ
ไม่อยากจะพูดเลยแต่ว่า เราเหลือแค่สองเพลงสุดท้ายแล้วอะ
No way. จริงเหรอ
ไม่จริง อ่ะแล้วเลยจริงก็ได้
จริง
เสียใจ
Okay, wait, but you know, we also have an encore stage coming up. Yes. So, hostess, please stay with us till the end.
Okay, Bangkok, the show's not over yet. Are you ready for more? You want more, guys?
เอาล่ะ เพลงต่อไปเป็นเพลงโปรดของหนู อยากให้ทุกคนเต้นด้วยกันนะคะ พร้อมไหม Let's go forever.